สวัสดีครับอาจารย์มือพิณที่กำลังฝึกใหม่ที่เคารพทุกท่านนะครับมื้อนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการคนเฮียนพิณ EP ที่ 19 นะครับสำหรับ EP นี้นะครับที่เป็น EP แรกนะครับที่นะครับเริ่มต้นสอนลายลำเพลินนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเป็นลายลำเพลินตอนที่1นะครับสิมีทั้งหมดนะครับเริ่มตั้งแต่ตอนเกินนะครับจนถึงตอนไล่เปิดหัวลำเพลินนะครับมีทั้งหมด14ท่อนนะครับก่อนอื่นนะครับที่เฮาสิไปเข้าสู่บทเรียนกันนะครับเช่นเคยนะครับให้อาจารย์มือพิณที่กำลังฝึกใหม่ทุกท่านนะครับที่เขามารับชมนะครับตั้งคีย์พิณเป็นคีย์ A minor นะครับเด้อนะครับเป็นคีย์ A minor มีลามีนะครับหรือว่า E A E นะครับเมื่อนะครับเขาตั้งพิณนะครับเป็นคีย์ A minor ได้แล้วนะครับผมกับผมนะครับขออนุญาตนะครับเล่นเป็นตัวอย่างนะครับให้อาจารย์มือพิณที่กำลังฝึกใหม่ทุกท่านนะครับรับชมนะครับเป็นตัวอย่างก่อนหัดนะครับผมนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับก่อนที่เฮาสิไปหัดนะครับบัดนี้นะครับเฮาชมตัวอย่างเสร็จแล้วนะครับเฮาไปเริ่มนะครับฝึกตั้งแต่ท่อนที่1กันเลยนะครับเด้อสำหรับนะครับท่อนเกินนะครับที่เริ่มตั้งแต่ท่อนที่1ถึงท่อนที่4นะครับบัดนี้นะครับเฮามาเริ่มฝึกท่อนเกินก่อนนะครับเด้อมาเริ่มท่อนที่1ก่อนครับผมนะครับเอามาอีกรอบครับผม เอามาอีกรอบครับ เอาท่อนที่หนึ่งนะครับรอบสุดท้ายครับผม ครับผมบัดนี้นะครับมาท่อนที่สองนะครับรอบที่หนึ่งนะครับ เอาไม้นะครับ เอาไม้ครับอีกรอบ เอาท่อนที่สองรอบสุดท้ายครับ ต่อไปนะครับท่อนที่สาม เอาท่อนที่สามไหมครับ เอาท่อนที่สามอีกรอบครับ เอาท่อนที่สามรอบสุดท้ายครับ ครับผม ต่อไปนะครับท่อนที่สี่ครับผมรอบที่หนึ่งครับ เอาท่อนที่สี่อีกรอบครับ นะครับตัวนี้นะครับขออนุญาตนะครับว่าในโน้ตนะครับอาจจะเป็นซ่อนต่ำนะครับซ่อนลาต่ำต่อโน้ตครับแต่ว่านะครับถ้าเขาเรียนอีหลีนะครับอาจารย์มือพิณนะครับเขามักเสียงต่ำเขาก็ลงเสียงต่ำได้เขามักเสียงกลางเขาก็ไปลงเสียงกลางเลยนะครับเด้อนะครับบ่ผิดนะครับว่าเขาสิลงเสียงต่ำหรือเสียงกลางก็ได้นะครับบ่ผิดนะครับดูที่ความมักของเขานะครับจังหวะอารมณ์นะครับว่าเขามักอารมณ์แบบใดนะครับผม บัดนี้นะครับมาเอาท่อนที่4อีกรอบครับผม นะครับจังซี่ก็ได้นะครับหรือว่าที่เป็นแบบนี้ก็ได้ครับ นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับบ่ผิดนะครับอยู่ที่อารมณ์ของเรานะครับบัดนี้เข้ามาเอารอบที่4นะครับอีกรอบหนึ่งครับผมท่อนที่4นะครับเด้อ นะครับแบบนี้ก็ได้ครับผม บัดนี้นะครับเข้าเริ่มฝึกท่อนที่1ถึงท่อนที่4นะครับได้แล้วนะครับบัดนี้เข้ามาลองเล่นท่อนที่1ถึงท่อนที่4นะครับ แบบช้าๆนะครับไปพร้อมกันก่อนนะครับ ครับผม ครับวันนี้นะครับเข้าฝึกนะครับท่อนที่1ถึงท่อนที่4นะครับท่อนเกินคล่องแล้วนะครับวันนี้เขามาเริ่มเข้าหัวลำเพลินนะครับหัวลำเพลินตัวนี้นะครับ ธรรมดานะครับลำเพลินของเขามันสิมีหลายรูปแบบเนาะครับเนาะแต่ว่าสำหรับของผมนี่สิพาขึ้นนี่สิเป็นลำเพลินในค่ายของอาจารย์บุญมาเขาวงนะครับเด้อนะครับท่อนที่5นะครับเขามาเริ่มฝึกท่อนที่5นะครับ รอบที่1กันเลยนะครับเด้อ เอาไหมนะครับ นะครับท่อนลงนะครับถ้าเขาอยากให้เสียงมันมวนขึ้นเท่ากับควบ2มันสินะครับมันสิเฮ็ดให้เขามวนขึ้นกว่าเก่านะครับ เอาท่อนที่5รอบที่3ครับ นะครับเฮ็ดจังซี่นำก็ได้ครับมันสิได้ม่วนนะครับท่อนที่5รอบสุดท้ายครับ ครับผม ต่อไปนะครับท่อนที่6รอบที่1ครับ เอาไหมนะครับ เอาท่อนที่6อีกรอบครับ เอาท่อนที่6รอบสุดท้ายครับ ต่อไปนะครับท่อนที่7ครับผม เอาไหมนะครับ เอาท่อนที่7อีกรอบครับ เอาท่อนที่7รอบสุดท้ายครับ ต่อไปนะครับท่อนที่8ครับผม เอาท่อนที่8ไหมครับ เอาท่อนที่8อีกรอบครับ เอาท่อนที่8รอบสุดท้ายครับ ต่อไปนะครับท่อนที่9นะครับรอบที่1ครับ เอาท่อนที่9ไหมครับ เอาท่อนที่9อีกรอบครับ เอาท่อนที่9รอบสุดท้ายครับ ต่อไปนะครับท่อนที่10ครับ เอาท่อนที่10ไหมครับ เอาท่อนที่10ไหมครับ เอาท่อนที่10รอบสุดท้ายครับ ต่อไปนะครับท่อนที่11นะครับ เอาท่อนที่11ไหมครับ เอาท่อนที่17อีกรอบครับ11นะครับประมาณ17นะครับเด้อมันอาจจะเว้าผิดนะครับ11นะครับอีกรอบครับ เอาท่อนที่11นะครับรอบสุดท้าย ต่อไปนะครับท่อนที่12นะครับ เอาท่อนที่12ไหมครับ เอาท่อนที่12ไหมนะครับ เอาท่อนที่12รอบสุดท้ายครับ นะครับสำหรับท่อนที่12นะครับเมื่อกี้คือหนูธรรมดานะครับถ้าเฮาคล่องแล้วนะครับเฮามาเล่นแบบใส่เทคนิคไปจักน้อยมันสิม่วนขึ้นนะครับประมาณนี้ครับ นะครับก็คือ เทคนิคนะครับการควบสายนะครับ นะครับตัวนี้นะครับมันสิซอยให้ม่วนขึ้นกว่าเก่านะครับบัดนี้นะครับมาท่อนที่13ครับรอบที่1เอาไหมนะครับ อีกรอบครับผม เอามาอีกรอบค เอาท่อนที่13นะครับรอบสุดท้ายครับ ต่อไปนะครับท่อนที่14ครับ เอาท่อนที่14ไม้นะครับ เอาท่อนที่14นะครับอีกรอบหนึ่งครับผม เอาท่อนที่14รอบสุดท้ายครับ ครับผมนี่ก็คือนะครับโน้ตนะครับตั้งแต่ท่อนที่5ถึงท่อนที่14นะครับวันนี้นะครับผมสิเล่นนะครับท่อนที่14ท่อนที่5ถึงท่อนที่14นะครับ แบบช้าๆนะครับไปพร้อมกันกับอาจารย์นะครับ วันนี้เข้ามาทวนนะครับเด้อเอาท่อนที่5ถึงท่อนที่14ก่อนนะครับเด้อ นะครับเมื่อกี้นะครับที่ผมเล่นนะครับอาจจะมีบางตัวนะครับที่บอกคือโน้ตนะครับก็คือว่าไงว่าโน้ตที่ผมให้ไปนะครับก็คือเป็นโน้ตพื้นฐานนะครับเป็นโน้ตเป็นห้องมันนะครับมานี่นะครับพอเข้าห้องโน้ตเนาะห้องแล้วนะครับเข้ากลับมาเริ่ม ใส่เครื่องปรุงนะครับเริ่มเล่นแบบมีเทคนิคใส่ขึ้นจังหน่อยนะครับมันก็สิได้ม่วนขึ้นนะครับที่สำคัญนะครับ ก่อนที่เฮาสิหัดนี่ครับก็คือว่าไงว่าเฮาต้องพยายามนะครับฟังให้ได้ทำนองให้ได้ช่วงจังหวะนะครับของมันนะครับถ้าเฮาได้ทำนองแล้วได้ทำนองของลายแล้วนะครับเฮามาหัดมันก็สิง่ายขึ้นนะครับผม บัดนี้นะครับเฮามาเริ่มนะครับเล่นตั้งแต่ท่อนที่1นะครับถึงท่อนที่5ถึงท่อนที่14นะครับแบบซ่าๆนะครับเด้อไปพร้อมกันครับผม ครับผมนะครับนี่ก็คือนะครับลายลำเพลินนะครับตอนที่1นะครับรวมทั้งตอนเกินและก็ตอนขึ้นหัวลำเพลินนะครับ วันนี้นะครับสำหรับ EP นี้นี่ครับก็จะขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับต่อไปนะครับ EP ที่ต่อไปนะครับตอนที่2นะครับก็จะเป็นตอนท่อนล่ำนะครับท่อน เป็นท่อนล่ำของลำเพลินนะครับแล้วก็ตอนท่อน ต่อกันของตอนล่ำนะครับ15อาจารย์มือพิณของเรานะครับไปฝึกท่อนนั้นใน EP ต่อไปนะครับตอนที่2ของฝึกดีดลายลำเพลินนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากนะครับ อาจารย์มือพิณที่กำลังฝึกใหม่ทุกท่านนะครับที่มาเข้ารับชมรับฟังในมื้อนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปให้กับช่องของผมเลยนะครับเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจอีกกำลังใจหนึ่งนะครับให้อาจารย์มือพิณที่กำลังฝึกใหม่ทุกท่านนะครับ ตั้งใจนะครับในการฝึกนะครับบ่ยากเกินความสามารถนะครับถ้าเฮานะครับมีพรแสวงนะครับบ่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์ที่เก่งก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าเฮามีพรแสวงนะครับมีความมุ่งมั่นในการหัดนะครับบ่โดนนะครับเฮาก็สิ ดีดได้คล่องดีดได้เก่งนะครับเป็นกำลังใจให้อีกกำลังใจหนึ่งครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ